คืออาการป่วยคือว่า ติดเชื้อในกระแสเลือดครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าติดเชื้อจากที่ไหนยังไงหมอทราบไม่ทราบสาเหตุ แล้วเปิดว่ากระแสเลือดก็ไปเรื่อยๆ แล้วมันก็ไปเลยไปลงที่ตับ ก็เลยเป็นฝีที่ตับ ก็เลยต้องผ่า เป็นผ่าตัดเล็กเจาะเดรนเอาหนองออก เอาหนองออกเสร็จเรียบร้อยก็ต้องให้ยาฆ่าเชื้อ ให้ยาฆ่าเชื้อว่าสอดคล้องกับที่ว่า สมมุติว่าให้ยาฆ่าเชื้อตัวนี้มันส่งผลต่อฝีไหม ถ้าส่งผลต่อฝีก็นอนโรงพยาบาลน้อยหน่อย แต่เผื่อว่าส่งผลต่อฝีก็นอนประมาณ เจ็ดแปด วัน เก้า วันครับ ก็คือเข้าโรงพยาบาลเองเพราะว่า อาการคือว่าวัน ประมาณ สี่ห้า วันมันไม่มีไม่เจ็บคอ ตรวจ เอ ที เค แล้วไม่ได้เป็นโควิด ไม่มีน้ำมูก พออาการแบบนี้ก็ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นเหมือนกันพอ ตอนเย็นก็หนาวๆร้อนๆ ตอนเช้าก็เหงื่อออกก็ทำงานได้ตามปกติเดินเหินได้ แต่ผมก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนเย็นเอาอีกแล้วหนาวหนาวหนาวร้อนๆ มันไม่มีที่ลงไงไม่รู้ว่ามันไปลงที่ไหน เพราะฉะนั้นพอไปตรวจเลือดที่โรงพยาบาลก็คือค่าเม็ดเลือดขาวสูง ก็แสดงว่าร่างกายมันต่อสู้ตัวเองอยู่ ก็โชคดีที่รู้ว่าเป็นที่ตับ เอ็ก อัลตราซาวด์เป็นที่ตับก็เลย พอเดรนน้ำเหลืองออกปุ๊บ ก็ถือว่ายาตอบสนอง ตอนนี้ก็ยังต้องให้ยาอยู่ครับ ให้ยาฆ่าเชื้ออยู่
ก่อนหน้านี้สุขภาพเรามันมีสัญญาณอะไรบ่งบอกไหมคะว่าเราเป็นอะไร
ไม่มีสัญญาณอะไรเลย ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเราการที่มองบางคนบอกว่าคนที่เป็นโรคติดเชื้อในกระแสเลือด บางคนมารู้ตัวที ตายไปแล้ว ตุยก็มีอย่างเงี้ยนึกออกไหม ซึ่งโชคดีที่เรารู้ว่าเออเรามันเสียดเสียดตรงข้างในท้องเราเลยบอกได้ว่ามันเสียดตรงนี้คุณหมอก็เลยอ่างั้นไปเอ็กซเรย์
อาการเสียที่ท้องมันหนักรุนแรงแค่ไหน
มันคือมันเหมือนคนป่วยครับ ก็คือว่ามันเป็นไข้ มันเป็นไข้สี่สิบอย่างเงี้ย มันก็หนาวหนาวร้อนร้อนๆ แล้วมันก็รู้สึกมันเสียหายใจแล้วมันไม่สุด มันเสียดเสียดที่ที่ข้างในในท้องเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นตรงนี้นะ เราก็จำได้ก็บอกคุณหมอ
หลังผ่าตัดแล้วมีการเฝ้าระวังอาการยังไงบ้าง
หลังผ่าตัดแล้วสภาพไม่ไม่ดีเลยครับ ก็คือก็คือว่าเจ็บเหมือนคนมาแทง <laughs> ตลอดเวลาเลยครับ ก็ต้องขอมอร์ฟีน
เพื่อระงับความ
ใช่ใช่ใช่เจ็บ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 
แต่ตอนนี้คืออาการ
อาการดีขึ้นตามลำดับ เพราะถ้าเกิดว่าพอยาฆ่าเชื้อเนี่ยก็มันก็ทำงานก็ต้อง ยาฆ่าเชื้อจะดีที่สุดคือให้ตามกระแสเลือดก็ต้องยังคงให้อยู่ ก็ต้องรอร่างกาย recover ตัวเองออกมา
คุณหมอมีอะไรที่ต้องห้ามทำเลยไหมคะ
ห้ามทำเลย โอ้ไม่ได้ถามคุณหมอด้วย <laughs> ก็คงอยู่ในสามัญสำนึกของคนป่วยที่ดีว่าเออไม่ควรไปโดดโผนกระโดดโลดเต้นออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับต้องรอให้ร่างกายมัน recover ก่อน
ตอนนี้ยังต้องไปโรงพยาบาลยังต้องไป recheck อ๋อต้องไปทุกวันด้วย
ไปโรงพยาบาลทุกวันนะ ไปทุกวันใช่ครับ ก็วันละชั่วโมงครับ
อ๋อ หมอบอกไหมคะว่าต้องให้ไปนานแค่ไหน
ก็ประมาณถึงประมาณกลางกลางเดือนนี้ครับ
อ๋อ
โอกาสหายขาดแล้วของโรคนี้
แล้วก็จะ หายขาด ภาวนาให้หายขาดครับ โอกาสให้หายขาด ก็ภาวนาให้หายขาดครับ
พี่พี่บ๊วยแบบเหมือนมีอาการบอกว่าเคยเจ็บป่วยหนักถึงขั้นต้องผ่าตัดแบบนี้มาก่อนไหมคะหรือว่าเป็น
วันนี้ถือว่านอนโรงพยาบาลนานนานมาก นานที่สุดในชีวิตเลยครับ
มันเป็นสัญญาณว่าเราทำงานหนักไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพี่
โอ้ใช่สงสัยอาจจะเครียดเยอะด้วยครับ ทำงานหนักมีความเครียดก็ว่ากันไปครับ ไม่รู้สัญญาณ คือเราติดเชื้อในกระแสเลือดเราไม่รู้ว่าเรากินของดิบ ซึ่งก็ไม่ได้กินของดิบ
อ่า
ไปรับเชื้อมาจากไหน เท้ามีแผลหรือเปล่า อาจจะผิวหนังเข้าทางไปเข้าห้องน้ำสาธารณะทางวารหนัก อันนี้ไม่รู้เลยครับ
การที่เป็นโรคแบบนี้โดยที่แบบเราไม่รู้สาเหตุเลย เรามีแบบหวั่นๆไหมคะว่าทำไมถึงเป็นอะไรอย่างเงี้ย
การใช้ชีวิตหลังจากนี้
ว่าจะตุยไหมเหรอ <laughs> ก็คิดว่าถ้าเกิดตุยก็ตุยไปแล้วไม่ต้องตุยตุยก็คือไม่ได้หวั่นครับ เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตประจำวันตามปกติอยู่แล้ว เพราะถ้าเกิดมานั่งกลัวมันก็กลายเป็น พารานอยไปเปล่า ฝีในตับเนี่ยมันคือมันเกิดขึ้นใหม่ คืออย่างที่บอกว่าติดเชื้อในกระแสเลือดเลือดก็วิ่งไปทุกที่ บางคนไปที่เข่า บางคนไปที่ปอด บางคนไปที่ ไขสันหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ ของผมเนี่ยมันก็ไปลงที่ตับ มันก็เกิดใหม่ เพราะว่าอาการแบบนี้หมอบอกว่าฝีมันเกิดประมาณสักประมาณสัปดาห์สองสัปดาห์ก็ เพาะเชื้อได้ พอ พอไปเจอที่ตับ ใหญ่ขนาดประมาณ ห้าจุดเจ็ด เซน ก็ถือว่าใหญ่พอสมควร ก็เหมือนสิวเม็ด ห้าจุดเจ็ด เซน ก็เลย
น้ำหนักลดลงไปกี่โลคะพี่บ๊วย
น้ำหนักลดเท่าไหร่ไม่ทราบ แต่ว่าเสียงอ่ะก็ยังไม่ เรารู้สึกว่าเวลาเราพูดเสียงเรายังไม่ มันยังมีความเหมือนมอเตอร์ไซค์จะล้มอ่ะ <laughs> มันยังไม่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
มันทำให้ร่างกาย
ไม่มีแรงครับ มันไม่มีแรงเหมือนเดิม มันไม่แบบ เราก็ต้องช้าๆ เดินช้าๆ เดินช้าๆ ทำอะไรช้าๆ ตั้งสติก่อน ก็รอให้ร่างกาย recover อย่างเดียว
มีขัดใจไหมคะเพราะเราเป็นคนกระฉับกระเฉงมาก่อน
ก็ต้องขัดใจก็ต้องให้รู้ว่าขัดใจ <laughs> เพราะว่า ไปตามสังขารนะ
ตอนนี้ต้องปรับชีวิตใหม่หมดเลยไหม
ปัจจุบันคือนอนเร็วขึ้น นอนเร็วขึ้น
อ่า
อย่างวันนี้พี่บ๊วยก็ถอดเข็มน้ำเกลือมาเลยไหมคะ
มาเลย
ใช่ก็คือถอดเข็มมาเพราะว่ารับปากกับพี่ยูชัยไว้แล้ว แล้วก็มาในช่วงเที่ยงอะไรเงี้ยเรียบร้อยจัดการเรียบร้อยครับ
อืม
อย่างเรื่องงานอะไรเงี้ยค่ะพี่บ๊วยจะมีแบบเบาๆลงไหมหรือว่าจัดการชีวิตเกี่ยวกับงาน
โอ้ งานเนี่ยก็เราทำบริษัทด้วยเนาะ แล้วเราก็คอยดูแลลูกน้องคอยเป็นห่วงคนอื่น ทีเนี้ยมันก็ต้องคิดตลอดเวลา แต่ว่า เราจัดเวลานอนเร็วขึ้นก็คือช่วงเย็นช่วงหัวค่ำก็จะไม่คุยเรื่องงานละ ก็จะไม่ขอคุยเรื่องงานก็จะนอนเลย
อืม
ปิดสัญญาณโทรศัพท์ ปิดอินเทอร์เน็ต เพื่อที่จะไม่ได้ให้อย่างอื่นรบกวนการนอน
การการป่วยครั้งนี้เราเรียนรู้อะไรกับตัวเองบ้างคะพี่บ๊วย
เรียนรู้ว่าความตุยมันอยู่ใกล้ๆกันเราเท่านั้นเอง มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าอ่าเตือนว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เรามันเหมือนแข็งแรงแต่พอจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้การันตีอะไรเลยครับ ปกติเข้า คลาสของพระอาจารย์ยิ่งช่วงนี้ตื่นเช้าทุกวันมา ประมาณสี่เดือนแล้วเข้าคลาสของพระอาจารย์ววชิรเมธีครับก็คือ Mindfulness Habit Class ที่แบบไปเรียนซูมคนหลายร้อยคนมาตื่นตีห้านั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์แล้วพระอาจารย์ก็เทศอะไรเงี้ยก็ซึ่งชีวิตก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆอยู่แล้วได้เจอ แบบว่ามหัศจรรย์ของชีวิตอยู่แล้วแต่เผอิญว่าน่าจะเป็นสำหรับสำหรับตัวผมเองผมคิดว่าการมาเป็นสิ้นปีเนี้ยเหมือนกับการล้างสิ่งไม่ดี <laughs> แล้วก็เริ่มต้น สองพันห้าร้อยหกสิบ ใช่ครับจะให้มองมุมไหนดีครับ ก็มองที่ว่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเคลียร์ของไม่ดีออกไปนะ สองห้าหกเจ็ด นี่เต็มที่เลย
ค่ะ
ปังปุริยุเลย
พระอาจารย์ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาล
มีมีครับ คือเพลินว่าที่พระอาจารย์ทราบผมไม่ได้ตั้งใจโพสต์เพลินว่าผมจะไปงานลอยกระทงซึ่งมีวันจันทร์ซ้อนจันทร์มีการอาบน้ำโบราณของพระสังฆราชแพรที่วัดสุทัศน์เราก็แบบว่าจะพา เอฟ ซี เราไปก็แจ้งชื่อเรียบร้อย ท่านก็ให้เลขามาถามจะมากี่คนบอกโอ้ผมไปไม่ได้แล้วครับผมอยู่โรงพยาบาลท่านก็เลยให้พระเลขามาเยี่ยมเราก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นกรุณาของของท่านเนาะก็เป็นการป่วยที่มีพระมาเยี่ยม เจ้าว่าถึงสองรูปด้วยกัน
ต้องหลังจากนี้ต้องเช็คร่างกายแบบละเอียดเลยไหมคะ
ก็รักษาตัวเองคอยดูแลตัวเองเรื่อยๆเรื่องเรื่องอาการป่วยเงี้ยครับ
ป้องกันโรคอื่นๆด้วยแบบเออจะได้สบายใจว่าเราต้อง
โอ้ไม่แน่ใจนะติดเชื้อในกระแสเลือดบางที บางทีคือถ้าร่างกายอ่อนแอก็เหมือนกับว่าคือติดเชื้อในกระแสเลือดทุกคนมีเชื้อโรคดีกับเชื้อโรคไม่ดีอยู่แล้วอ่ะให้รู้นะครับแต่ถ้าเกิดเชื้อโรคไม่ดีจะส่งผลก็ต่อเมื่อเราพักผ่อนน้อยเครียดเกิดภาวะแอนติบอดีอ่อนแอนั่นแหละครับ
ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ
หายไวๆนะคะพี่ขอบคุณค่ะ
สาธุขอบคุณครับขอบคุณครับ